สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง 6 วิธีประเมินมูลค่าหุ้นยอดนิยม ที่นักลงทุนหลายๆคนเลือกนำมาใช้ จะมีวิธีไหนบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับข้อมูลในเนื้อหาคลิปนี้นะครับ ก็มาจากเว็บไซต์ลงทุนศาสตร์ ซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็วิธีการอื่นๆนะครับ ที่ผมเองอาจจะไม่ได้อธิบายแบบละเอียดมากนักนะครับ ผมก็จะทิ้งเป็นลิงก์เอาไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ โอเค เราเข้ากันที่เนื้อหากันเลยนะครับ สำหรับทั้ง 6 วิธีการประเมินมูลค่าหุ้นนี้นะครับ หลายๆอันเนี่ยผมไม่เคยใช้เลยนะ แต่ก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ตามที่ผมพอเคยได้ยินอะไรประมาณนี้นะครับ โดยที่เรามาเริ่มกันที่วิธีแรกกันเลยนะครับ วิธีแรกก็คือ PE ratio นะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะใช้กันอยู่ประจำ เพราะก็ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ มันเป็นวิธีที่ไม่ซับซ้อนด้วยนะครับ สำหรับ PE ratio เนี่ยก็คือเป็นการเอาราคาหุ้นมาหารกับกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ ซึ่งเราก็จะมองว่ายิ่งค่า PE ต่ำเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าราคาของหุ้นตัวนั้นนะครับ ค่อนข้างมีราคาที่ถูกหรือว่ามีความน่าสนใจนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อดีของวิธีการหาค่า PE นะครับ ก็คือตลาดนิยมใช้และก็เข้าใจง่าย ก็เหมือนที่ผมพูดไปตอนแรกเลย ส่วนข้อเสียนะครับ จะไม่สามารถตีค่า PE ได้ หากบริษัทนั้นไม่สามารถสร้างผลกำไรได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าขาดทุนเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะประเมินออกมาเป็นค่า PE ได้นั่นเอง วิธีที่2นะครับ ก็คือเป็นการประเมินจากค่า PBV ratio สำหรับค่า PBV ratio นะครับ อันนี้ก็เป็นการประเมินที่ค่อนข้างง่ายเช่นกัน แล้วก็น่าจะมีหลายๆคนนิยมใช้นะครับ ผมเองก็จะพูดถึงค่า PE กับค่า PBV ค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะถือว่าค่า PBV เนี่ยก็เหมาะกับการเอามาประเมินราคาหุ้นเช่นกันนะครับ ซึ่งวิธีการประเมินในค่า PBV ก็คือเป็นการเอาราคาหุ้นมาหารกับมูลค่าหุ้นทางบัญชีต่อหุ้นนะครับ เราก็จะได้ค่า PBV มา 1 ค่า โดยที่วิธีแปลความหมายของค่า PBV ratio นะครับ เราก็จะหาหุ้นที่มีค่า PBV ratio ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต แล้วก็ค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินนะครับ เวลาที่เราจะไปมองหาหุ้น ก็ควรจะต้องมองหาหุ้นที่มีค่า PBV ต่ำกว่า 2.5 เท่า หรือถ้าต่ำกว่า 1 เท่าได้ยิ่งดี แต่บางทีเราก็อาจจะไปเจอหุ้นบางบริษัทนะครับที่มีค่า PBV เนี่ยสูงกว่า 2.5 เท่า หรือบางอันเนี่ยก็สูงกว่าประมาณ 4-5 เท่าขึ้นไปเลย แต่ว่าบริษัทนั้นกลับมีความสามารถทางการทำกำไรหรือว่ามีงบการเงินที่ดีนะครับ ซึ่งอันนี้แหละมันก็ถือว่าเป็นอีกข้อเสียหนึ่งนะสำหรับการมองหาหุ้นโดยอิงจากค่า PBV ratio นะครับ เพราะว่าค่า PBV เนี่ยจะไม่คำนึงถึงความสามารถในการทำกำไร แต่จะมองในเรื่องของนโยบายทางบัญชีต่อหุ้นเป็นหลักนะครับ มาที่วิธีที่ 3 นะครับ ก็คือการประเมินมูลค่าหุ้นโดยค่า PEG ratio สำหรับการประเมินมูลค่าหุ้นด้วยค่า PEG ratio นะครับ อันนี้ผมเคยทำเป็นคลิปแล้วถ้าจำไม่ผิดจริงๆนะครับ วิธีการคำนวณก็คือเอาค่า PE นะครับมาหารกับอัตราการเติบโตเฉลี่ยทบต้นนะครับในช่วง 3-5 ปีข้างหน้า พูดง่ายๆก็คือเป็นการเอาค่า PE นะครับมาหารกับเปอร์เซ็นต์การเติบโตเฉลี่ย 3-5 ปีข้างหน้านะครับของบริษัทที่เราสนใจ ทีนี้ค่า PEG ที่ได้นะครับยิ่งต่ำกว่า 1เนี่ยยิ่งถือว่าหุ้นตัวนั้นมีมูลค่าที่ถูกนะครับสำหรับการประเมินมูลค่าด้วยค่า PEG ratio นะครับมันก็จะเป็นการประเมินมูลค่าในอนาคต ซึ่งต้องบอกงี้นะครับว่าการหามูลค่าการเติบโตในอนาคตเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างคำนวณได้ยากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้สูงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผิดพลาดเนี่ยเวลาที่เรามาคำนวณ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ค่า PEG เนี่ยคำนวณออกมาผิดพลาดได้ แต่ว่า PEG ratio ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นอีกอันนึงนะครับที่หลายๆคนเนี่ยนิยมนำไปใช้ วิธีประเมินมูลค่าแบบที่ 4 นะครับก็คือการหาค่า EV ต่อ EBITDA ratio สำหรับวิธีการหา EV ต่อ EBITDA ratio นะครับก็จะเป็นการเอามูลค่ากิจการตามราคาตลาดบวกด้วยหนี้หารด้วยกำไรจากการดำเนินงานบวกค่าเสื่อมราคานะครับแล้วก็ค่าตัดจำหน่าย ก็จะได้เป็นค่า EV ต่อ EBITDA ratio ขึ้นมา โดยที่วิธีแปลความนะครับก็คือค่า EV ต่อ EBITDA เนี่ยควรจะต้องต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต และก็ค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม ซึ่งข้อดีของวิธีการประเมินมูลค่าแบบนี้นะครับก็คือลดความผันผวนจากนโยบายทางบัญชีคำนึงถึงกระแสเงินสดมากกว่ากำไรนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือตีความค่า EV ต่อ EBITDA ที่เหมาะสมยาก มีบางแง่มุมที่อธิบายไม่ได้ในทางทฤษฎี วิธีประเมินมูลค่าหุ้นวิธีที่ 5 นะครับ ก็คือ Dividend Discount Model สำหรับวิธีการประเมินมูลค่าด้วย Dividend Discount Model หรือที่เรารู้จักกันก็คือ DDM นะครับ ก็คือเป็นการหาผลรวมเงินปันผล คิดตามมูลค่าเงินตามเวลานะครับ ก็คือจะไม่ได้คิดถึงพวก สินทรัพย์รวมหรืออะไรต่างๆนะครับของธุรกิจของเขา จะคิดแค่ในส่วนของการจ่ายปันผลออกมาเท่านั้น แล้วก็มาหักล้างกับเวลานะครับ เพื่อหาราคาที่เหมาะสมนะครับ สมมุติก็คือเราถือหุ้นตัวหนึ่งมาแล้วนะครับ เรามองว่าเราจะได้รับเงินปันผลจากหุ้นตัวนี้ภายในระยะเวลา 10 ปี แล้วเราก็จะคืนทุนนะครับ มันก็จะใช้เป็นโมเดลของ Dividend Discount Model นี่แหละนะครับ ในการหา มันก็จะเป็นการหาช่วงราคาที่เหมาะสมในการเข้าไปซื้อหุ้นตัวนั้นนะครับ ซึ่งข้อเสียก็คือ เราจะมองในส่วนของเงินปันผลอย่างเดียว แต่เราจะไม่ได้มองในส่วนของภาพรวมของตัวบริษัท เพราะฉะนั้นถ้าหุ้นตัวไหนที่ไม่ได้มีการจ่ายปันผลหรือผลประกอบการออกมาดี แต่ว่าจ่ายปันผลน้อยๆเนี่ย ตัวนั้นก็อาจจะทำให้เราคำนวณค่า Dividend Discount Model ได้ไม่ตรงนะครับ วิธีประเมินมูลค่าหุ้นวิธีที่ 6 ก็คือ Discount Cash Flow หรือว่าเป็นการประเมินมูลค่าหุ้นแบบ DCF นะครับ ซึ่งการประเมินมูลค่าหุ้นแบบ DCF ก็จะเป็นการหาผลรวมกระแสเงินสดที่คิดตามมูลค่าเงินตามเวลา โดยที่ผลการคำนวณที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือราคาหุ้นที่เหมาะสม ก็ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับหุ้นตัวอื่นเลยนะครับ ซึ่งก็มองว่าเป็นข้อดี แต่ว่าข้อเสียก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับสมมติฐานจำนวนมาก ค่าผันผวนมากนะครับ ใช้ทฤษฎีที่ยากและซับซ้อนมาก และสำหรับการหาค่า DCF ตรงนี้นะครับ จะมีความน่าเชื่อถือน้อยมาก หากสมมติฐานไม่เหมาะสมนะครับ นี่ก็คือทั้ง 6 วิธีในการประเมินหามูลค่าหุ้นนะครับ ที่หลายๆคนก็นิยมใช้กัน แต่ส่วนตัวผมเองนะครับ จะใช้อยู่ประมาณ 2 วิธีเท่านั้น ก็คือการหาค่า PE กับค่า PBV นะครับ ก็จะมีบางครั้งที่อาจจะมีการไปใช้วิธีอื่นๆนะครับ อย่างค่า PEG อะไรแบบนี้นะครับ หรือในส่วนของค่า Dividend Discount นะครับ ที่ผมก็เคยทำเป็นคลิปออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถลองกดเข้าไปดู แล้วก็ผมทำเป็นไฟล์ Excel ให้ลองเข้าไปใช้คำนวณด้วยนะ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเป็นลิงก์เอาไว้ให้ละกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่า นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สำหรับในช่วงนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงหุ้นรายตัวเยอะมากนะครับ เพราะว่ารอผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 ทยอยมีการประกาศออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปพูดถึงผลประกอบการที่เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะพูดถึงความรู้อื่นๆนะที่ผมอาจจะไปหามาในเว็บไซต์ในบทวิเคราะห์อะไรแบบนี้นะครับ มาเล่าให้ฟัง